วัตดดิจ้าอนโน่เฟมัลี่ต้องลงมือเห็ดอันวันนี้น่ะสีจู้ตั๊บให้กินจ้ะจู้ตับแซ่บๆให้ไอ้พี่น้องทางเมืองไทยเบิง่งมากินจู้ตับกันเมื่อน,นี้บ่ได้ไปเหตุงานฝนตกก็เลยบ่ได้ไปเพื่อนก็นเลยให้ย,ยุดเพราะว่าฝนมันตกแห้งเมื่อนี้น่ะอากาศมันเย็นเดี๋ยวิบสบายเพื่อนกันเลยบอกให้ พนักงานไปเฮ็ดงามมาเนี่ยเมื่อในสิซอยจู่ตับให้กินแซ่บๆมาเบิ่งกันตร์เตอร์จวดจวดจานเมื้อนี้หาข้าวคั่วจะดทิกก้มเงงเงยเนี่หาข,าข้าวคั่งงขขวรอแป๊บน,นึงนะจ๊ะหาข,าข้าวคั่วเอาข้าวคั่วยั่ใส่โอ้ยหยาโอ้ยจามขอโทษขออภัยจ้ะจามโอ้ย แซ่บอันอันนี้เผาครัวมกพริกทิชจู่ตับให้กินจ้ะเมื่อเนี้ยทิู่ตับเซ่็จมาจวดนำกั่นมาเนี้ยขาดอย่างขาดดีด้จ้ารอแป๊บนึงแปลดีมาใส่ก่อนเชือดจวันป็นทิจุู่ตับให้กินจ้ะเมื่อเนี้ยทิู่ตับคมๆใส่ดีไอโคนยังคำ ย่างคํำย่างคําจุดตับแซ่บให้กินซอยต้นหอมผักชีก่อนจ้าปึ๊บจุดตับแซ่บกินให้เบิ่งมาเนย เอาใบมะกรูดมาใส่ก่อนเพราะว่าเรใส่ใบมะกรูดมาสิข้าวตั๊บนะแล้วหน้ามันไงจิ้นจูตับ๊บไงเบิง่งจูตับ๊บไทยสกลจ้าบ้านเกิดอยู่สกลนครบ้านหนองสนยัยมีพี่น้องเจ็ดคน ก่อยเป็นลูกสาวล่ะพี่บ้าครึ่งนึงมันบอกครึ่งนึงแล้วมันลายครึ่งเลยแหละเดี๋ยวคอยสิมาซอยจุ้ให้เบิ่งมมาเนี้ยเดี๋ยวคอยหั่นอันพักก่อนซอยจุ้แซบๆให้เบิง่งเช็ดกินอย่างเขาถ้าเขาอยากกินอย่างเขาต้องลงมือเฮ็ดเฮ็ดพูดเดียว ต้นหอมซอยคุเฮ็ดซอยจุมาเนี่นะซอยจุให้พี่น้องทางสกุลทางเมืองไทยให้เบิ่งมากินน้ำกัน<ม>ไปบาทนี่ไปจวดน้ำกันจวดตับจ้ามากินจวดตับน้ำกันจ้าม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 าจวดตับจ้ามา จวดตับจานี่ยตับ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 จ้าจวดพักตับเสี๋ยวแล้วค่ะหาอยงน้อมาห้องบาดนี่ยจะให้อันได้เบิ่งน้ำกันว่าข่อยจวดตับให้กินหาเก้าอี้ก่อนนขากล้องกระฮักจ้ะบ่เห็นอีกบ้านเนี้ยนี่ละเอาม่ามาเนี่ยมาห้องให้เบิ่งเนี่ยจบตับตับตับ ตักเ,เอาออกพักออกเนาะมันสั่งคือมันสั่งอะนะเอาพักออกอืมากินน้ากันข่ <c oughs> อยซิตับให้เบิงนี่ <c oughs> อันนี้คือตับเด้อจ้า <c oughs> ต,ตับตับงัวจ้ะตับงัวข่อยสมาจวดให้เบิงนี่ <c oughs> ตับงัวข่อยซอยจุจ้ะจ,จ, <c oughs> จุเรียบร้อยแลวจ้ะเนี่ <c oughs> จ้ะจุ มากินน้ำกันจ้าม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 าเด้อมากินน้ำกันอันนี้น้ำดีจ้าน้ำดีมาลาดใส่จ้าน้ำดีน้ำดีเรามาลาดใส่แล้วก็จวดไปเลยจ้าอันนี้อันผักข่อยจะมีผักกาดหินมีต้นหอมมีผักชีมีต้นพักขึ้นฉ่ายจ้าผักขึ้นฉ่ายมันรับข้าวจ้า มาแบบนี้มาลงมือทํามาลงมือกิ่นกันจ้าจวดจวดมาทำกันจ้านี่จุ๊ตับจ้าอืมค่ะอืมอืมรอบรอบรับรับจนโดนกินเท่อนึ่งค่ะมากินจุจตุจุ๊ตับก็แล้อืมแพบบวกตามจ้ะ อะก,กลับไปดูก่อนบายฮะของบำมันฮาฮาก้อนเห็นจ้ะขากรองเฮียจ้าขาก้องประยูรใจใ่ของโลกนี่พักมาหลายตัวเห็นตับก่อนขอยืมให้เมืองตับข่อยตั๊บตับตืบตับต๊บตัอืมากินกัน ซอยยุ่ยยุ่ตับค่ะไม่ได้ก็คือน้ำดำๆนี่ค่ะบอกกินบอได้ต้องกินบอกกินแล้วมันบอกมีพลังคนบ้าพลังอยู่ มารีมือตอบนีจ่จะตับเพิ่อพระนาพักกัดหินบ้านเหาตจามด้วยต้นหอมจามด้วยถักชี

Mm, <Nhidden> mmm, mà mmm, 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 phép mmm, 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 mẹ mmm, mmm, phép phép, phép mmm, mmm, phép thịt, อืมอืมฮักนึกะจะกินก็จะกินเต้นนี่ห้เบิ่งเนาะถ้ากินให้เบิง่งกผสิจะพึ่งพากันฮักแต่งห้องใจเนาะยวว่าค่อย,หหยปเป็นปอบได้ก็กจนให้เบิ่งด้านดีข่อยไม่ได้เคยได้กินตําหมู่เขาเอามาให้ฟรีๆใบเอาเงินอืมด้านดีได้กินของฟรี กล้มเจ้ากับกามอืมอือกล้ามเจ้าับด้วอือฮึครับอือความอร่อยความแซ่บความหวานอยู่เนี่ยครับ คือนอดทำอร่อยขอ้รเป็นคนนักกินพักมากกินพักเป็นชีวิตกิจให่ เมือ่อนายจะให้เฮ็ดให้เห็ดงานให้กิ่นบอกเรือคอมเมนต์มาที่เห็ดใา้อืนตามเรียกร้องเมื่อใดว่างกลับไปเมือมม่อใดว่างพอละเมื่ออื่นจะไปเหตุงานเมื่ออื่นสิทำาิเหตงานทำความสะอาดเมืองว่าการทำความสะอาดอยู่เมืองน้อมันเป็นเท่าไหร่ มาเบิดน้ากันแซบก้อยคมนะมันาต้องเห็ดแบบคมผมมันสั่งแซบถ้ามันบอกขมมันบอกแซบเลยจ้ะใส่บักพริกลาย,ลายแซบ

้งแรกในชีวิตคนมากกินจูตับเนื้อมือนึ้เป็นมือโชคดีของคอยที่คอยได้กินจูตับหมูแบบมาหค่ะแซ่บพอล้วจ้ะจบคลิปเพียงเท่านี้หละจ้ะมือหน้า คอยสิมากินตําแซลมอนให้เบิ้งมากมาติดตามมาเบิ้งน้ำกนว่ายำแซลมอนของโนเวย์มันแซ่บขนาดไหนเมื่อนี้อ่อยซอยจู้ให้เบิ้งแล้วเมื่อ้าข่อยสิยำแซลมอนมาให้พวกเจ้าเบิ้งเด้อมากินน้ำกนขอบคุณหลายๆที่มากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ขอบคุณจ้า